เขาบอกว่าภายในไม่เกินวันอาทิตย์นี้วันพรุ่งนี้จะรู้ว่า กระทรวงต่างๆตำแหน่งแต่ละตำแหน่งที่ว่างของครม.หรือว่ามีการปรับเนี่ยใครนั่งตรงไหนยังไงและวันจันทร์ก็จะให้ส่งประวัติและหลังจากนั้นใช้เวลาในการตรวจสอบประวัติกันนิดหน่อย
อ่ะ ซึ่งไม่แน่นะส่งชื่อไปแล้วประวัติไม่ผ่านก็ได้นะ
ก็ได้นะ
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยนายกรัฐมนตรีจะเจอเรื่องผิดจริยธรรมเหมือนคุณเศรษฐาอีก
คือช่วงหลังเนี่ยการตรวจสอบ
เข้มข้น
ประวัติของครม.เนี่ยเข้มข้นมากขึ้น
อืม
คนที่เคยเป็นอยู่แล้วเป็นอยู่แล้วตอนนี้ย้ายกระทรวงเนี่ยก็ยังดูไม่เป็นไรเพราะได้ตรวจแล้วแต่คนใหม่
ครับ อ่ะ ไม่เป็นไร อ่า
ที่เข้ามานี่อันนี้ต้องตรวจกันอย่างละเอียดเลย
ละเอียดเลย
ละเอียดนะ
พี่วี
ครับ
การปรับคณะรัฐมนตรีรอบนี้เป็นเพียงแค่การประคับประคองเพื่อไปต่อเหรอ
ประคับประคองประคับประคอง
โอ้โหตอนนี้ เขาเป็นยกยก
เป็นยกยกประคับประคอง
ห้ามคิดไกลล่วงหน้า
ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ
แสดงว่าการปรับคณะรัฐมนตรีรอบนี้ ปรับเพื่อสร้างเสถียรภาพของรัฐบาล
เราเคยคุยกันตลอดเนี่ยพี่ช้างพี่โอเนี่ยบอกแล้วว่าถ้าเพื่อไทยยึดมหาไทยสำเร็จได้เมื่อไหร่นับไปเลยครับไม่เกินหนึ่งปี
อ่า อ่าวันนี้นะ ผมบอกได้เลยการเลือกตั้งเกิดขึ้นแน่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
โอ้โหดูกันในปีหน้าแล้วนะ
ก็ปีหน้าไง
ก็ไม่เกินหนึ่งปีหลังจากนี้
ไม่เกิน
นะคือก็จะ
ไม่ถึงด้วยซ้ำ
เป็นเพียงการปรับคณะรัฐมนตรีแต่จะเป็นปรับเล็กปรับใหญ่อยู่ที่นายกอันนี้
อ่า
ยืนยันรัฐบาลยังอยู่เหมือนเดิม
อ่า
ถูกต้องเพียงแต่พรรคภูมิใจไทยได้ออกไปแล้ว
อ่า
อ่า
พรรคร่วมรัฐบาลอื่นยังดำเนินการอยู่เป็นการปรับกำลังให้เหมาะสม
นี่ นี่พี่อ้วนครับไม่ต้องบอกว่าปรับเล็กปรับใหญ่มันต้องปรับใหญ่แล้ว
มันต้องใช่แล้ว
นี่ ผมว่านะคุณภูมิธรรมเนี่ยพูดชัดเจนนะเป็นเพียงการปรับให้เหมาะสม
เออ
ผมว่าชัดเจนมาก
ชัดเจนไหม
การปรับคณะรัฐมนตรีที่มีเก้าอี้รอบนี้เพิ่มขึ้นอีกแปดเก้าอี้เนี่ย
แปด
เออ
เป็นการปรับกระชับอำนาจ
อืม
แปลความง่ายๆอย่างนั้น
เป็นการปรับเพื่อทำให้เสถียรภาพรัฐบาลดี
เออ
อืม
ตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าคิดเฉพาะแบบที่เป็นฝ่ายรัฐบาลตามชื่อนะตามชื่อเพราะบางทีบางคนอยู่ในรัฐบาลแต่บางชื่อก็ไปเช่นประชาธิปัตย์สี่เสียงไม่นั่นเนี่ยนะ
นะ อ่า อ่า อ่า
หรือว่าจริงๆเป็นฝ่ายค้านแต่เสียงมาหนุนรัฐบาลเนี่ยแต่เราดูจากรายชื่อของพรรครัฐบาลเนี่
อ่า
เอาทางการ
ย เอาทางการเนี่ยมีอยู่สองถ้าภูมิใจไทยออกไปเนี่ยสองห้าห้า
ไม่ออกไปแล้วไม่ต้องแล้ว
อ่า อันเนี้ยเป็นสองห้าห้าไง
สองร้อยห้าสิบห้า
เกินครึ่งไปเจ็ดนะแต่ว่าถ้ามีเสียงจากพรรคเช่นไทยสร้างไทยมาเนี่ยก็เกินครึ่งไปประมาณสิบสอง
เจ็ด อ่า
พี่วีสมัยรัฐบาลลุงตู่
ครับ
ครับ
เกินไปเท่าไหร่
สามเสียง
เห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นเสถียรภาพของรัฐบาลยังมีอยู่
ยังมี
เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาเกินไปเจ็ด
ใช่
เสียงทางการรัฐบาลลุงตู่เกินสามเสียง
อ่า
ใช่ไหม
แต่เสียงงูเห่าอีกเยอะแต่ตอนนี้จะลดลงไปแล้ว เพราะรวมไทยสร้างชาติ ปีกของคุณพีรพันธ์ประกาศถอนตัว
ใช่ ใช่
อ๋อ
แต่อีกครึ่งหนึ่งและบวกอีกเจ็ด
อ่า
เฮ้ยไปรู้ได้ไง
เจ็ดมาจากไหนเจ็ดมาจากไหน
เจ็ดมาจากคุณพีรพันธ์นั่นแหละ
ฮะ เอาแสดงว่าทีมคุณพีมีไส้ศึกอ่ะ
แล้ว
ก็เขาเขาก็มีตั้งนานแล้ว
แล้วก็ไอ้ทางไทยสร้างไทยไทยสร้างไทยหก
ครับ มาห้า
มาห้าหกมาห้า
อ่า
แล้วพรรคของพลังประชารัฐมาไหม
พรรคพลังประชารัฐมาแปด
โอ้ยแปดนี่นับไปนับคุณสันติได้ไง
เฮ้ย
อ่าไม่ได้นับคุณสันตินับเพราะคุณสันติไม่ได้เป็นสส
เหรอเหรอเหรอ
อ่า อ๋อแสดงว่ารัฐบาลแพทองธารยังมีเสียงซ่อนเร้นอยู่
วันมา
เขาบอกว่ารัฐบาลที่จะมีเสถียรภาพดีเนี่ย
อ่า
ในในสัดส่วนตัวเลข
ปัจจุบันนี้นะ นี่
ที่สภาห้าร้อยเนี่ยซึ่งไม่ถึงด้วยนะครับด้วยซ้ำตอนนี้นะ
อ่า
ครับ
จะต้องมีราวๆสองร้อยเจ็ดเสียงสอง
ซึ่งในแกนนำของเพื่อไทยเนี่ยเขาประเมินมาแล้วว่าตอนนี้นะฮะเสียงที่เหมาะสมต้องได้รัฐบาลสองเจ็ดศูนย์
เพราะได้ได้สองร้อยเจ็ดสิบมันเกินครึ่งมาเท่าไหร่นะครับเกินครึ่งมายี่สิบสามเสียง
ยี่สิบสามเสียงไง
ยี่สิบสามเสียงไปกับ ไปหมายถึงไปกับหักลบเวลาโหวตกับฝ่ายค้านเนี่ย
เออ
มันสี่สิบหกเสียงนะ
อ่ะแล้วไปดูเสียงในความเป็นจริง
อ๋ อ
อ่า
เมื่อกี้เสียงตามชื่อพรรคเสียงในความเป็นจริงตอนนี้
ครับ
พรรคฝ่ายค้านนี่หนึ่งสี่สามประชาชนภูมิใจไทยหกสิบเก้าพลังประชารัฐสิบเก้าเพราะหนึ่งเสียงของลุงป้อมอ่ะ
อ่า อ่า อืม
ไปอยู่กับกล้าทำ
อ่า
โดยโดยพฤติกรรมประชาธิปัตย์สี่เราอย่านับแล้วกัน
ใช่ อ่า
สี่เนี่ยให้อยู่ให้อยู่นี่กันไม่อยู่รัฐบาลอ่ะไทยสร้างไทยเหลือหนึ่ง
ให้อยู่ฝ่ายค้าน เหลือหนึ่ง
จากหกเหลือหนึ่งเป็นธรรมเหลือหนึ่ง
อ่า อ่า
ถึงตอนนี้ยังไม่หักเนี่ยสองสามเจ็ดฝั่งของ
เพื่อไทย
รัฐบาล เพื่อไทย
ร้อยสี่สิบสอง
ร้อยสี่สิบสองรวมไทยสร้างชาติ
ต้อง
ตกลงเหลือเท่าไหร่
ก็ไม่รู้ว่าในสามหกเนี่ยของฝั่งไหนเท่าไหร่
สามหก สามหกอยู่รัฐบาลยี่สิบห้าเป็นอย่างน้อย
ยี่สิบห้าเลยเหรอ
อ่า
กล้าทำ
กล้าทำเขาบอกว่าเขามียี่สิบหกบวกอีกสิบเอ็ด
บวกหนึ่ง มันมาจากไหนเนี่ย
อ่า
มาจากสิบเอ็ดมาจากไหน
เออ
เออเอาประชาธิปัตย์
เอานับยี่สิบเอ็ดแล้วกัน
ยี่สิบเอ็ด
ทำไมอ่ะ
ก็ก็สี่มาสี่สี่ก็ยืนกลางๆไง
ครับ
อ่า
แล้วแต่กฎหมายแบบไหนโหวตแบบไหน
อ่า
ชาติไทยพัฒนา
อันนี้แน่นอนปึ๊ก
สิบ
ประชาชาติ
เก้า
อ่า
ชาติพัฒนา
สาม
ไทยรวมพลัง
สองและไทยก้าวหน้าอีกหนึ่งก็เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เท่าไหร่เป็นสองห้าแปด
สอง อ่า อืม
ก็ขาดอีกสิบสองเอง
แต่เสรีรวมไทยนับไม่ได้นะ
หนึ่ง
เขาไม่นับเขาไม่นับ
หนึ่ง
ก็ไม่นับเลย
หนึ่งเสียงหนึ่งเสียง
อ๋อหนึ่งเสียงอ๋อไม่นับคนที่ออกไปแล้ว
หนึ่งเสียง ไม่นับไม่ไม่นับคุณเสรี
เสรีออกไปแล้วไง
อ๋อ คนตัวแทนใหม่
เพราะนั้นเป้าหมายสองเจ็ดศูนย์เนี่ยยังขาดอยู่สิบสอง
สิบสอง
อ่าขาดสิบสองเพราะไทยก้าวหน้าอยู่นี่
อืม
นี่ตัวเลขไม่สำคัญเทียบเท่ากับตกลงแล้วเนี่ยเสียงจริงๆที่ไปหนุนน่ะ
นี่
อ่า
แน่นแฟนไหม
เขาบอกว่าถ้าตั้งรัฐบาลเดินหน้าได้ประกาศครม.ใหม่แล้วเนี่ยเสียงจะมาเอง
อ่า
เสียงมาเองนะเสียงมาเองใช่ไหม
อ๋อ
อ่า
อันนี้เขาเนี่ยคือใคร
คือ
อ่ะคนกำหนดเกม
แสดงว่าแนวทางของรัฐบาลหลังจากนี้ เพื่อให้มั่นคงเดินหน้าไปมันต้องหาเสียงมาเติมใช่ไหม
นะ
นี่ไงนี่ไง
ธรรมดา
ก็นี่ไงพี่โอเนี่ยเอามาจากไหนอ่ะสิบสองอ่ะ
ก็ รัฐบาลลุงตู่ก็หาเสียงมาเติมใช่ไหม
อ๋อ
<laughs> ตอนนั้นเกินไปสามเองนะ
อ่า
พี่ช้างกำลังบอกว่าเมื่อตั้งครม.ได้ โปรดเกล้าไปได้ต่อไป
มันจะไหลมาเอง
มันจะไหลเข้ามาเอง
ถูกต้อง
แสดงว่าสสจะไหลจาก
ครับ
ขึ้นไปที่สูง
ไม่
อืม
มันน้ำสสมันน้ำจากที่สูงลงมาที่ต่ำ
คำถามเมื่อกี้บอกแล้วว่าสิบสองเสียงที่ต้องการ
อ่า
ครับ
ให้เป้าหมายครบสองเจ็ดศูนย์นั้นเอามาจากไหน
อ่า
มาดูคร่าวๆที
ครับ
อันนี้น่านับไปแล้วนะพลังประชารัฐแปดนี่จะมานี่เหรอ
อ่า แปดอ่า
โอ้โหนี่คุณสันตินี่นะ
ครับ
นั่งมีภาพทานข้าวกับคุณเนวินคุณอนุทินเนี่ย
อ่า
หลายครั้งนะ
โอ้ย
จะมาเหรอ
เกมเนี่ยนะพี่วีมันหลอกซึ่งกันและกัน
จะมาเหรอ เหรอ
ก็ต้องบอกว่านักการเมืองก็คล้ายๆ call center
คือ
ถ้ามาถ้ามา
<laughs>
เอาอันนี้มียังมีคอนเซอร์เหลืออยู่โดด
อ่า
บอกนะ เห็นไหม ตอนอะไรนะคุณสันติไป กินข้าวไม่ได้หมายความว่าอยู่ด้วย
อ่า
กินข้าวธรรมดาเพื่อน
เพราะเขาเลี้ยงข้าวฟรีอะ
อ๋อ
เลี้ยงไวน์ดีๆอะ
อ่า
ถ้าแปดเสียงเนี่ยโอ้แสดงว่าในเพชรบูรณ์หกแล้วก็ที่อื่นฝังฝังอีกสองเหรอ
นี่ นี่พลังประชารัฐเนี่ยปรับลุกแล้วเนี่ยยังมีอกแตกอีกเหรอ
ก็ตอนแถลงข่าวไม่ร่วมรัฐบาลเห็นคุณสันติไหม
อยู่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 
อยู่เหรอ
นั่งนั่งนั่งเฉยๆแต่จะพูดลุงป้อมยังแทรกเลย
โดยโครงสร้างปรับครม.ถ้ามาแปดเนี่ยได้ว่าการหรือว่ารัฐมนตรีช่วย
ว่าการ
นี่ว่าการเลยเหรอ
ว่าการ
โอ้โหได้หนึ่งว่า
เอ้าเก้าก็ยังว่าการเลยเห็นไหม
เออเก้ายังว่าการเลยนะเพราะ
อ่า
โอ
หามาเพิ่มไปได้สิบเนี่ย
้
นี่นะนี่นี่หนึ่งว่าการ
เอาแล้วห้า แล้วห้าไทยสร้างไทยอ่ะ
หนึ่งว่าการ
เฮ้ย
กระทรวงเล็ก
โอ้กระทรวงเล็ก
กระทรวงเล็กกระทรวงเล็ก
ตอนนี้แพทองธารเนี่ยไปต่อแน่
ครับ
อ่ะ
ไปต่อแล้วจะทำยังไงเพราะตอนนี้เอาถ้ารวมไทยสร้างชาติหัวหน้าพรรค
ครับ
ไปพบแล้วบอกว่าขอให้ถอนตัวรวมไทยสร้างชาติอยู่ไหม
อ่ะ ไม่อยู่คือบอกแล้วปีกเดียวไม่อยู่และที่บอกว่าสิบแปดไม่อยู่เนี่ย
อ่า
ไปต่อรองตอนแรกแต่พอสุดท้ายพอเป็นฝ่ายค้าน
คือ
มันก็จะเหลือสิบเอ็ด
คือคำถามคือคือหัวหน้าพีเนี่ยมีเสียงไม่ถึงไม่ใช่สามหกคือ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ใช่
ครึ่งครึ่งสิบกว่าเนี่ยแต่ทำไมใช้แบบเสียงแค่นี้ไปต่อรองคนอื่น
อ่า
คือไปกดดันคนอื่นคือไม่เข้าใจไม่เข้าใจตรงนี้แหละ
อ่ะ ความ
เอา
คือคือถ้ามีหกสิบเก้าแบบภูมิใจไทยเนี่ยไปกดดันได้ว่านายกต้องลาออกนะ
อยาก ความอยาก พี่ พี่โอความอยากนี่ความอยากก็คือว่าอ้าวให้อิงลาออก
เออ ยาเกษม
ชัยเกษมขึ้นแต่ก่อนชัยเกษมขึ้นต้องโหวตในสภาใช่ไหม
จังหวะโหวตพลิกแน่นอน
ก็มีคนบอกว่าคุยกับคุณเนวิน
อ่า
อืม
อ่าที่ปรึกษาใหญ่นะของภูมิใจไทยว่า
อืม
เออแล้วก็คนในภูมิใจไทยบอกว่าจะสนับสนุน
ได้เป็น คุณพีรพันธ์
คุณพีรพันธ์
อ๋อเลยต้องเดินเกมนี้เหรอ
พี่ช้างพี่วีผมนี่ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจมากเลยแล้วรวมไทยสร้างชาติหัวหน้าไปบอกให้นายกลาออก เสร็จแล้วไม่เข้าร่วมรัฐบาล
อ่า
แล้วรวมไทยสร้างชาติไปอยู่กับร่วมรัฐบาลได้ยังไงอ่ะกี่เสียงกี่คนอ่ะ
เอา มัน มันตอนมันคนละปีกไง
อ่า
ครับ
ตอนเซ็นชื่อกันยี่สิบเอ็ดใช่ไหม
อ่า
เซ็นชื่อตอนเซ็นชื่อตอนนู้นเหรอ
มามามา
ตอนโน้นที่ยื่นแล้วก็มีชื่อหลุดออกมาบอก
ยี่สิบเอ็ด
อ่า
ยี่สิบเอ็ด
แล้วก็ทาง
แล้วก็มีคน
ทางชุมพร
แล้วก็มีคนเนี่ย
ครับ
ที่บอกว่าอยู่ด้วยแต่ไม่เซ็นชื่อ
อ่า
อ่า
รวมทั้งหมดยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าอยู่ด้วยแต่ว่าทางชุมพรก็ถอนมาสาม
อ่ายี่สิบห้า
เพราะอันนั้นอันนั้นถอนมาสามเพราะ เพราะมีลุงกำนันไปไปเคลียร์
พี่ช้างถ้าเป็นแบบนั้นมติของคณะกรรมการบริหารที่มอบให้หัวหน้าไปเจรจา
อ่า
แล้วถ้าไม่ปรับแบบนั้นเขาจะถอนตัวเนี่ยตกลงหัวหน้าถอนตัวคนเดียวเหรอ
เออไม่ต้องถอนตัวเขาไม่ให้ตำแหน่ง
เออเวลาเราตั้งตำแหน่งดูที่ดูที่ตอนตั้งตำแหน่ง
ไม่มีวันนี้ครม.ใหม่ไม่มีชื่อพีรพันธ์
ตั้งตำแหน่ง โอ้โห
อุ้ย อุ้ย
<laughs> เมื่อเป็นแบบนี้เอาไปดูนี่กันต้องมาดูว่าแปดเก้าอี้ของภูมิใจไทยเนี่ย
อ่า
อ่า
ที่มาจัดสรรใหม่นะนี่
อ่า มีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทย
นี่นะ
รัฐมนตรีศึกษารัฐมนตรีแรงงาน
อุดมศึกษา
รัฐมนตรีดูอว
อืมมหาดไทย
และก็รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยสองคน
สองคนเลยศึกษาหนึ่งคน
นะ อ่า
และช่วยพาณิชย์คุณนภินทร
อ่า
นี่โครงสร้าง
นี่แปดเก้าอี้นี้หมดไป
ครับหมดไปเก้าเก้าอี้ด้วย
ฮะ
ครับ
รองประธานสภาผู้แทนราษฎร
อ่
เออ
ก็แถลงลาออก
า
เออ
ถามจริงอ่ะแล้วครม.ที่ปรับใหม่อ่ะมีอะไรที่จะเซอร์ไพรส์ไหม
เอาไล่หน่อยไล่หน่อยนี่เอา
ผมว่ากระทรวงกลาโหมอันแรกเลยนะ
กระทรวงกลาโหม
กระทรวงกลาโหมเนี่ยเซอร์ไพรส์แน่ว่าไม่มีนักการเมืองอยู่
ครับ กระทรวงกลาโหมตอนนี้เป็นไปได้มากที่จะยกบิ๊กเล็กขึ้นเป็นว่าการ
อ่า ครับ
อ่ะ
คำถามต่อไปแล้วท่านรองภูมิธรรมไปไหน
อ่า
ท่านรองภูมิธรรม
รองภูมิธรรมเนี่ยก็แบบตอนแรกนิ่งๆนะรัฐมนตรีมหาดไทยคนใหม่ว่าจะชื่อประเสริฐแต่ตอนหลังพอ
<laughs> เออ เออ
รองนายกภูมิธรรมเนี่ย ต้องออกจากรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย
ครับ
อ่า
จะไปอยู่มหาดไทยหรือกลับไปพาณิชย์อย่างเดิม
โอกาสสูงที่จะเป็นรอ๋งนายกควบกับพาณิชย์
อ อ
อ่าเนื่อง
อ่ะอ่ะ
เนื่องจากว่ารัฐมนตรีพาณิชย์คนปัจจุบันเนี่ย ข่าวมาตั้งแต่วันแรกที่จะมีการปรับครม.
คุณพิชัย
เออ
ยังยังยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิม
ครับเออ
อ่ะมหาดไทยล่ะ
อ่ามหาดไทยเนี่ยก็แคนดิเดตสองคนเนี่ย
คือปอปอประเสริฐ
คือ อ่ากับพอสำเภา
กับ ปอสมบัติภูมิธรรม
ผมทำแต่น้ำหนักตอนนี้ยังอยู่ที่ปอประเสริฐอยู่นะ
เออ
อ่า
เอ้ามากระทรวงนี้เมื่อกี้บอกแล้วว่ารวมไทยสร้างชาติในฝั่งของหัวหน้าพีเนี่ยอาจจะไม่มีรายชื่อเนี่ยแสดงว่าตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการพลังงานกับอุตสาหกรรมก็ว่างดิ
อ่ะ ไม่มี นะ ก็ว่างและปลัดกระทรวง
อ่า
เฮ้ย
ทรัพยากรก็ว่าง เพราะว่าเขาจะออกมาเป็นรองนายกควบพลังงาน
<laughs> เพราะฉะนั้น
เฮ้ย
ปลัดจตุพรบุรุษพัฒน์นะปลัดตุ๋มเนี่ยมีโอกาสมากที่จะนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
คุณพัฒน์ ครับ
ควบรองนายก
รองนายกและเมื่อปลัดกระทรวงทรัพย์ว่าง
อุ้ย
ว่าง
มันอาจจะหมุนปลัดกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งมาแทนที่ก็ได้
เอ้าอุตสาหกรรม
อ่า
สมมติอะสมมติว่าคุณขิงไม่อยู่แต่คุณขิงมีด้านหนึ่งผมผมว่าคุณขิงอยู่
ผมว่าคุณผมว่าคุณขิงอยู่
อ่า
แต่คุณคุณพีอาจจะไม่อยู่
ผมว่าคุณขิงต้องอยู่
ไม่แน่
ไม่แน่เหมือนกันเหรอ
ไม่แน่
เออ
เออ
โอ
ไม่แน่ถ้าเขาเก็บคนได้หมดแล้วก็
้
เออ
ไม่แน่
เออนอกจากว่ารวมไทยสร้างชาติสายคุณขิงเนี่ย
อ๋อ
อ่ะ
เอ้า
ที่มีสนับสนุนคุณขิงรงเจ็ดเสียงเนี่ย
นี่นี่
มาสนับสนุนรัฐบาล
ใช่
นี่กระทรวงอื่นผมไม่ค่อยสนใจ
เออ กระทรวงไหนอีก
ผมสนใจกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยที่
อ่ะ
กระทรวง
ไม่ค่อยมีคนอยากได้เนี่ยใคร
กระทรวง
มี
จะมา
เออครูไหนจะไปอะกระทรวงศึกษา
ตอนนี้ไม่รู้จะเป็นครูอ้วนหรือครูใคร
เอาครูอ้วนอีกเหรอ
<laughs> ตอนนี้พี่อ้วนเนี่ยเหมาะสมกับทุกตำแหน่ง ต้องบอก
<laughs>
แต่ตอนนี้ก็มีคนบอกว่าเอ๊ะปลัดตุ๋มเนี่ย แกเป็นนักการศึกษาเหมือนกันนะชอบสอน
ถามถามแกยัง และมีกระทรวงเมื่อกี้บอกแล้วของภูมิใจไทยคืออวอวอว
แรงงานล่ะ
อว
อว
อวก็เมื่อกี้พี่วีบอกแล้วเนี่ยจะยกให้พรรคเล็ก
ห้า ห้าเสียงกันเลย
ห้าเสียง
และตอนนี้เสียงของคุณอนุดิษฐ์นาครทรรพเนี่ย
อ่า
ชื่อนี้มีโอกาสมากที่จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอ
เอา
เอาแต่แกไม่ได้มาตัวแทนห้าเสียงนั้นนะ
ว
เอา
แกตอนนี้ไปอยู่กล้าทำแล้วนี่
เขาบอกใช้โควต้าตรงนี้
อ๋อ
อ๋อ
เราเคยอยู่นี่นะเขาอยู่นี่นะ
อ๋อ ใช้
ก่อนออกมาเขาอยู่นี่นะ
ใช้
โอ้
คอมคอมสองพรรค
เออก็อยู่นี่
นี่นี่ ป๊อปอีกแล้ว
ป๊อปไหม
ป๊อปอีกแล้ว
อันนี้ที่ป๊อปไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอวไม่ใช่ห้าเสียงแล้วเห็นไหม
เออไม่ใช่อาเสีย
เออ
ไม่ใช่ห้าเสียงห้าเสียงจากไทยสร้างไทยแต่มีเสียงจาก
อ๋อ
กล้าทำอีก
อ๋ออ๋ออ๋อกล้าทำอีก
แรงงานที่น่าสนใจเขาบอกเป็นเป็นไม่ได้ที่จะยกระดับคุณสุชาติชมกลิ่นกลับไปที่แรงงาน
แรงงานล่ะ
อ่า
กลับไปที่แรงงาน
ฮะ
แต่แต่ ถ้าคุณขิงพ้นคุณสุชาติไปอุตสาหกรรมเลย
เออใช่ไหมแต่ถ้าคุณขิงอยู่คุณสุชาติไปแรงงาน
อ่า
เอาเอาแล้วพวกประชาธิปัตย์ล่ะ
ประชาธิปัตย์ตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าได้รัฐมนตรีช่วยอีกหนึ่งตำแหน่งนะ
เป็นสามเก้าอี้
เป็นการที่และคุณที่มาแรงสุดคือคุณชัยชนะเดชเดโช
อ๋อ
ตรงนี้ต้องรอดูว่าคุณชัยชนะเดชเดโชนี้จะเป็นช่วยกระทรวงไหนช่วยสาธารณสุขหรือว่าช่วยมหาดไทย
อ่า อ่า
คือคุณแทนไม่อยากเป็นหมอ
แต่ถ้าเป็นช่วย
ไม่อยากเป็นหมอแทน
ไม่อยากเป็นหมอแทน
อีกคนหนึ่งก็คือคุณเดชอิศขาวทองนายกชายเนี่ย
คนนี้ก็อยากอยากจะเลิกเป็นหมอ
แนวโน้มคือไม่ได้เป็นหมอแน่นอนฮะแต่สองตำแหน่งที่ลุ้นอยู่ตอนนี้ก็คือรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
อ่า
ถ้าแบบนี้พรรคในมทไหนมทสามใช่ไหม
มทสี่
มทสามมทสี่
มทสี่
เออ
อ่า
เพราะว่า พรรคเพื่อไทยต้องส่งรัฐมนตรีช่วยไปสองคน
อ่
เออ
มทหนึ่งว่าการ
า
ครับ
อ่า
มทสองก็ต้องช่วยว่าการมทสามก็ช่วยว่าการพรรคอื่นก็ต้องมทสี่
อ่า
ถ้าคุณขิงไม่มาเนี่ยอุตสาหกรรมก็ว่างก็เป็นโอกาสเหมือนกันที่รัฐมนตรีช่วยจากประชาธิปัตย์คุณเดชอิศขาวทองเนี่ยมานั่งว่าการอุตสาหกรรม
ไม่ได้ไม่ได้
อ่า
ไม่ได้เลยนะเป็นของ
ไม่ได้เพราะโครงสร้างมันจะเป็นโครงสร้างที่แบบว่า พรรคประชาธิปัตย์สิบเก้าคนหนุนรัฐบาล
อืม
เออสิบเก้าคน
อ่าแต่ ได้สองว่าการเป็นไปไม่ได้
ผมว่าการเดียวเหรอ
ว่าการเดียว
เพราะนั้นเอาตอนนี้พุ่ง
หกสามสิบแปดนะ
เพราะนั้นตอนนี้พุ่งไปที่รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยก่อนใช่ไหม
อ่าใช่
อ่า
เออนั่นคือ
และก็คุณเดชอิศเขาบอกว่าเขาไม่ถนัดอุตสาหกรรมหรอก
ใช่ไหม
อ่า
อ่ะเขาถนัดช่วยมหาไทย
ชาติไทยพัฒนามีสิบเสียงมีโอกาสได้ช่วยไหมเพราะ
อ่า
เอ่อ
ช่วยยังเหลืออยู่นะ
ก็มีโอกาส
มีโอกาสนะแล้วก็คุณรัฐมนตรีวราวุธจะขยับจากพมมามาศึกษาหรือไม่อันนี้น่า
มาศึกษาหรือไม่
อ่
สนใจนะ
เพราะว่าพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยเขาครองกระทรวงศึกษากับกระทรวงเกษตรมายาวนานนะ
า
เป็นพรรคที่นั้นนะ
อ่า
อ่ะอย่าลืมนะสมศักดิ์ปริศนานันทกุลตอนนั้นอยู่ชาติไทยเป็นรัฐมนตรีศึกษา
รัฐมนตรีศึกษา
เออ
คุณกัญจนาศิลปอาชาศึกษา
พอพูดถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาคนใหม่นอกจากพี่ท็อปวราวุธจะขยับมาตรงนี้ไหมเนี่ยเขาบอกมีชื่อคนหนึ่งที่เป็นหมอสองจังหวัด
อืมหมอชลน่าน
หมอสองจังหวัด <laughs> หมอชลน่าน มีโอกาสมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวง
อ่า
อ่า
ศึกษา
อ่า
และมทสองมีชื่อคุณเสริมศักดิ์อยู่ใน
อ๋อ
อ่า
ลิสต์ที่กำลัง
จะกลับมาอืม
หารือกันเนี่ยก็บอกสองวันนี้
แล้ว
วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยรู้แล้ว
แล้วมันจะจบวันไหนเนี่ย
ก็นี่วันอาทิตย์จบ จบในแง่รายชื่อใครนั่งตรงไหนวัน
อืม
อ่า
จันทร์ส่งประวัติ
อืมตรวจสอบประวัติ
ตรวจสอบประวัติไปกี่วันก็ว่าไป
เอาแล้วแล้วแล้ว กระทรวงเกษตรเขาเปลี่ยนไหมเนี่ย
เกษตรไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนรัฐมนตรีช่วยคนหนึ่ง
จากจากพ่อเปลี่ยน
จากพ่อเป็นลูกกันเหรอ
จากพ่อเป็นลูก
เป็นลูก
อ๋อ อ๋ออ๋อ
<laughs> คุณคุณเบนซ์นะ
คุณเบนซ์
แสดงว่าการปรับคณะรัฐมนตรีเหมือนพี่วีว่าถ้าเป็นแบบนี้ประคับประคองสร้างเสถียรภาพของรัฐบาลให้แน่น
อ่าบอลจับตาเสาร์นี้กับพรุ่งนี้ก็จะรู้ว่ารายชื่อของกระทรวงต่างๆนั้นเป็นใครบ้างและหลังจากนั้นขั้นตอนการตรวจสอบประวัติ
อ่า
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ